วันนี้ยายจะชวนเพื่อนๆมาทำแกงมัสมั่นไก่ค่ะ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ยายจะชวนเพื่อนๆมาทำแกงมัสมั่นไก่นะคะเพื่อนๆ วันนี้ยายจะใช้น่องไก่นะคะ ก็จะมีน่องไก่หนึ่งกิโลนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มี ผักก็จะมี หัวหอมใหญ่นะคะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ อย่างนี้ แล้วก็มันฝรั่งก็หั่นเป็นชิ้น โตนิดนึงค่ะ เพราะว่าเวลาเรา ต้ม เวลาเราใส่แกงมันจะได้ไม่เละนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มี ผักแค่นี้ แล้วก็มีถั่ว ถั่วลิสงค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือพริกแกงมัสมั่นนะคะเพื่อนๆ ยายใช้สองร้อยกรัมนะคะ ต่อไก่หนึ่งกิโลกรัม แล้วก็มีน้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็มีกะทินะคะ แล้วก็มีน้ำตาลค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลยายไม่มีน้ำตาล ปี๊บก็ใช้น้ำตาลทรายนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เครื่องปรุงทั่วไปก็จะมีเกลือน้ำปลา รสดีนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ มาเอ่อเคี่ยวกะทิผัด พริกแกงนะคะ พริกแกงอันนี้ยายใช้ของแม่พลอยนะคะเพื่อนๆ มันเป็นพริกแกงมัสมั่นสำเร็จรูป ก็หอมอยู่นะคะ ยายก็จะใส่กะทิลงไปนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่เราจะผัดพริกแกงให้หอมนะคะ พอเราผัดกะทินะคะเพื่อนๆ อันนี้รอบแรกให้เดือดแล้วก็เติมไปอีกรอบนึงนะคะ เพื่อที่ให้มันแตกมันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายขอเอ่อเคี่ยวกะทิแป๊บนึงนะคะ นี่กะทิรอบที่สองนะคะเพื่อนๆ เริ่มเดือดแล้วยายก็จะเอา พริกแกงลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดพริกแกงนะคะเพื่อนๆ พอพริกแกงหอมแล้วนะคะ เราก็เติมกะทิลงไปเลยค่ะ เติมกะทิลงไปหมดเลย เพื่อนๆเห็นน้ำแกงไหมคะข้น เดี๋ยวตั้งน้ำแกงให้เดือดนะคะเพื่อนๆแล้วเราค่อยใส่ไก่กันนะคะ พอน้ำแกงเริ่มเดือดนะคะเพื่อนๆเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็รอให้เดือดนะคะเพื่อนๆอีกรอบนึงแล้วค่อยใส่มันฝรั่งกับหอมลงไปนะคะ ต้องเคี่ยวค่ะตอนนี้น้ำมันยัง เหลวๆอยู่นะคะเพื่อนๆต้องเคี่ยวให้น้ำเนี่ยมันงวดลง ตอนนี้กลิ่นได้แล้วเพื่อนๆกลิ่นแกงมัสมั่นมาละ เดี๋ยวรสชาติต้องรออีกทีนึง กลิ่นได้ละ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้ แต่ว่าน้ำมันยังเยอะอยู่เราต้องเคี่ยวให้น้ำมันงวดลง ขั้นตอนนี้นะคะยายก็จะใส่ มันฝรั่งลงไปค่ะ บางคนเขาก็ไม่ใส่ หอมใหญ่นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าแถบบ้านยายทางใต้อย่างเงี้ยเวลาเขาทำมัสมั่นเขาก็ใส่หอมหัวใหญ่ด้วยเพื่อนๆยายก็ทำแถบทางบ้านยายเนาะ นี่ค่ะตอนนี้ก็เคี่ยวให้งวด ให้น้ำมันงวดลง แล้วหลังจากนั้นให้มันลงสักหน่อยแล้วเราก็มาปรุงรสกันนะคะ ยายเติมเกลือลงไปนิดนึง เคี่ยวต่อค่ะ พอเดือดนะคะเพื่อนๆยายก็ใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ ยายใส่ถั่วลิสงไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะยาย ยายไม่ชอบ แต่ก็คือต้องใส่ใช่ไหมให้มันมี ใส่พอเป็นพิธี ต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเนี่ย จนกว่าน้ำมันจะงวดลงไป กว่านี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หอมมากเลย น้ำเริ่มงวดลงไปมั่งแล้วเพื่อนๆ แต่ก็ยังต้องเคี่ยวต่อนะคะ จากนั้นนะคะ ยายก็ใส่น้ำมะขามค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปแค่นี้ก่อน ใส่น้ำมะขามก็ลงไปนะคะ แต่ว่าอย่าให้ออกเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆ มันจะเป็นแกง เอ่อ มันจะเป็นแกงส้มไปถ้าเปรี้ยว หอมหอมหอม โอ๊ยเลอะ ตอนนี้นะคะ คือไก่ก็สุกแล้ว เดี๋ยวยายจะใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวชิมก่อน อืม อร่อยมาก อืม แต่ตอนนี้เติมน้ำตาล ใส่น้ำตาลไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช้อนก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ยังไม่ออกเปรี้ยว หอมหอมหอม อืม ใส่หมดเลย รสชาติปรุงได้ตามใจชอบนะคะเพื่อนๆ ออกหวาน เปรี้ยวเค็ม ให้มันมากันสามรสนะคะเพื่อนๆ มันก็คือแกงมัสมั่นหอมมากเลย อุ้ยอร่อย อืม สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเคี่ยวอีกหน่อยให้น้ำมันงวด เติมน้ำตาลอีกช้อนเนาะ ยายว่าอันนี้ลดได้ละ แต่เดี๋ยวรอให้มันงวดอีกหน่อย สุดยอด นี่เพื่อนๆมาดูกันอีกรอบ อุ้ยกระเด็น อันนี้คือได้แล้วนะคะเพื่อนๆ น้ำงวดแล้วข้นด้วย เดี๋ยว โอ้ยกระเด็น รสชาติโอเคแล้วน้ำข้นมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว อันนี้คือสุกเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แกงมัสมั่นไก่ของยายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยนะคะ คลิปนี้ยายไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ